ค่ะ
โอ้ยหอจ้า สวัสดีครับวันนี้มารีวิว แผ่นซีดีอุลตร้าแมนเอ แต่ผมเรียกว่าอุลตร้าแมนเอสนะครับนี่ก็จะอุ๊ยมีการ์ดให้ด้วย นี่การ์ดนี่ก็ทำอะไรเนี่ย แต่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ว่า ไปเที่ยวมา ครับโอเคเรามาแกะกัน ผมซื้อมานี่ครับตามราคามัน159โอเค ขอดูการ์ดก่อนอยากรู้ว่าการ์ดคืออะไร โอเค โอเค
เป็นอะไรที่แบบว่า
แกะยากจริงๆทำไมไม่ออกให้ข้าออก
เราเริ่มมาไกลแล้วนะคะ การต้องเริ่มใหม่แล้วค่ะเพราะว่า
โอเค
มันสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เป็นแมตช์ที่4แล้วนะคะก็เหมือนว่าทำได้เกือบครึ่งทางแล้วค่ะ
จากนั้น กรรไกร นี่ไง โอเค
ให้พ่อกับแม่
มันไม่ออกให้ผมนะ
ครอบครัวค่ะ
ตัดเลย ตัดเลย มันไม่ออกให้เรา
เข้า ห้องโสมซุกนอนเพื่อละครรายการ จะเก็บเงินใช้อะไร
โอเค โอ้มันไม่ออกให้เราแกะออกกัน
นานหลายเดือน
เลย
โอ้ใจ เอ๋ยใจ ทำไม
โอ้ ผมขอดูการ์ดก่อนนี่
ศัตรู
โอเคนาย
จระเข้เนี่ยคือมันบางนะลูก
อะไรนะ อ๋อมันเป็นการ์ดเหล็กนะ ผมรู้แล้วมันคือการ์ดเหล็กครับ นี่ครับมันเป็นการ์ดเหล็ก นี่ มันเป็นการ์ดเหล็กนะ
เรื่องที่โดนติเรื่องของพลังเสียง
การ์ ดเหล็ก
ที่จะเค้นพลังเสียงตัวเองออกมา
นะ การ์ดเหล็กจ้ะ
พยายามที่แบบว่า
โอ้ดีมากมันคือการ์ดเหล็กเอาติดตู้เย็นได้นะโอเค
ออกมาดีอะค่ะ ก็เลยจะพยายามแก้ไข
ที่แกะอยู่ไหน
เรื่องของพลังเสียงอะค่ะปอก็จะ
โอเค
เลือกเพลงที่เค้นพลังเสียงของตัวเองออกมาค่ะส่วนมากก็จะเป็นของ
แล้วแป๊บนึงขอหยิบมีดก่อน
ดูว่าเรามีความพยายามอะค่ะ เคล็ดลับนะคะในการปรับปรุงเรื่องพลังเสียงนะคะปอก็จะร้องเพลงแล้วก็ตะโกนนะคะใน
โอเคมาแล้ว โอเคเรามาตัดกัน
ที่โล่งอะค่ะ ชอบเปลี่ยนแปลงแบ่งปัน เพื่อจะให้พลังเสียงเราออกมาอย่างเต็มที่อะค่ะแล้วก็พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอด้วยค่ะ
โอเค เอาละเก็บ โอเค
สิ่งที่ปอทำอยู่ก็คือการสู่ข่าวสารและรายการสู่มาดนเพลงค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นปอ
แล้วโคตร ไม่มีคำเตือนเลย ทำไมมันไม่มีคำเตือนเลยโอเค
เรื่องเรียนค่ะปอก็ทำให้เต็มที่อะค่ะเพราะว่าโอกาสนี้นะคะก็ไม่ได้มีมาบ่อยนักนะคะเพราะฉะนั้นปอก็จะ
โอเค ผมไม่รู้นะว่ามันคือแผ่นซีดีแผ่นเกม
ทำให้อย่างเต็มที่ค่ะเพื่อฝันของปอค่ะ
โอ้มีอีกครับ นี่ครับมันคือกดอะไร ไม่รู้ทุกคนไม่รู้นะนี่ครับมีสองใบ นี่ไอ้เกาะนี่
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับมีครอบครัวนะครับเป็นแรงบันดาลใจอันดับแรกในการแข่งขัน
ก็
ถ้าเกิดได้1
นี่
ล้านบาทมาก็จะ
เดี๋ยวขอดูแผ่นซีดีก่อน
เอาไปเป็นการศึกษาของผมนะครับได้
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ
รางวัลไปปลดหนี้ให้กับ
อุลตร้าแมนเอไหนขอดูสิ โอ้ดีมาก โอเค เก็บไว้ผมจะไม่ดูนะครับ เก็บไว้
ผมคิดว่าการที่เรียนนิติศาสตร์มันจะช่วย ว่าเราไม่สามารถไปโดนโกงได้แล้วก็เป็นคณะที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้ว
โอเค
อนาคต อยากเป็นถึงแบบอัยการแล้วก็ผู้พิพากษาครับผม
ถือว่ายังเกรดไม่ได้ตอนนี้ผมจะทำการ
อยากมี อาชีพที่